6 ความฝันนะครับที่จะเกิดปัญหานะครับในครอบครัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันนะฮะหรือว่าคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายรวมถึงตัวเราเองนะฮะรวมถึงอาจจะเป็นเรื่องของการเงินที่หมุนเงินในบ้านไม่ทันนะครับมันจะมีสัญญาณจากความฝันนะครับมันเป็นหลักสถิติว่าโอเคแหละนะครับ6ความฝันนี้ถ้าฝันแล้วให้เตรียมตัวนะครับป้องกันนะฮะแล้วก็รัดกุมในการดูแลคนในบ้านหรือว่าในการใช้เงินนะครับหรือว่าเรื่องของคนนะครับรอบตัวของเราด้วยนะครับมาครับความฝันแรกครับคือความฝันที่เกี่ยวข้องกับฟันนะฮะหลายคนก็รู้เลยว่าแม่พอฝันถึงฟันหักนี่หรือว่าฟันกรอบนะฮะหรือว่าฟันหลุดฟันร่วงนะครับจริงๆมันมีรายละเอียดว่าฟันหน้าฟันกลางฟันข้างเขาเรียกฟันกรามนะฮะหรือว่าในส่วนต่างๆนะครับฟันบนฟันล่างเลยนะครับจะหมายถึงตำแหน่งอันนี้ของคุณพ่อคุณแม่นะครับปู่ย่าตายายอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับถ้าฝันถึงฟันร่วงฟันหลุดฟันกรอบเนี่ยมันเรื่องของคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายนะครับบางคนฝันทีๆรัวๆก็มีนะครับไม่ใช่ครั้งเดียวนะฮะก่อนที่จะเกิดเหตุหรือว่ามีเหตุอะไรก่อกับคนในบ้านนะครับเล่นเช่นนะฮะ คนในบ้านเข้าโรงพยาบาลนะครับหรือรวมถึงนะฮะบางทีมีเรื่องการสูญเสียด้วยนะฮะฉะนั้นนี่คือความฝันแรกครับความฝันที่2นะครับฝันที่เกี่ยวข้องกับการหลงทางนะครับหรือติดกับดักนะบางคนก็เรียกว่าตกจากที่สูงก็ได้นะครับฝันว่าตกจากที่สูงนี่อาจจะเคยฝันกันนะฮะอยู่ดีก็สะดุ้งบึ๊บขึ้นมานะฮะมันมีความกังวลใจแต่ว่าฝันว่าติดกับดักนะครับเดินเดินอยู่แล้วก็ร่วงปลุเข้าไปนะฮะหรือว่าถูกล็อกด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งครับกับอีกอย่างคือหลงทางนะฮะหาทางออกไม่เจอนะฮะบางทีฝันเดินทางเข้าป่าเดินทางในทะเลทรายหรือว่าอะไรก็ตามนะครับนี่คือกำลังจะมีปัญหากับคนในครอบครัวครับอาจจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งนะฮะหรือว่ากำลังจะมีการเรียกว่ามีปากเสียงกันนะฮะกับคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นช่วงที่ฝันดังกล่าวเหล่านี้เราก็ต้องเตรียมความพร้อมอารมณ์นะฮะ ใจเย็นๆมีเมตตาให้แก่กันและกันแล้วก็ฟังเหตุผลของกันและกันหรืออย่างน้อยก็ให้อภัยก่อนนะฮะแล้วค่อยว่ากันนะให้ปัญหามันคลี่คลายก่อนนะฮะเดี๋ยวพอสงบเรื่องสงบเลยเดี๋ยวไม่ค่อยมาคุยกันอะไรประมาณนี้ก็ได้ครับคือไม่ต้องหาเหตุผลหรือว่าไม่ต้องมาชนะหรือว่า จริงๆแล้วเหตุผลคืออะไรนะครับอะไรอย่างนี้คือไม่ต้องครับนี่คือความฝันที่2ครับความฝันที่3นะครับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะของตัวเราหรือคนในบ้านเรานะครับฝันเห็นไฟนะไม่ใช่ไฟหลอดไฟทั่วไปนะฮะฝันเห็นไฟลุกนะครับนี่บางคนก็ อยู่กลางกองไฟนะบางคนก็สัมผัสไฟบางคนก็เห็นไฟไหม้บ้านหรือว่าบางคนอาจจะเห็นไฟไหม้บางห้องไฟไหม้โต๊ะนะครับอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับไฟ แล้วก็กำลังไหม้หรือกำลังลุกนะครับ อะไรเหล่านี้ ระวังคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายเป็นไข้นะฮะบางทีความร้อนมันก็เกี่ยวด้วยนะครับรวมไปถึงมันมีปัญหานะฮะในครอบครัวบางเรื่องที่อยู่ดีก็ลุกลามปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นนะครับนี่มันเป็นสัญญาณเรียกว่าบ่งบอกก่อนนะครับว่าจะมีคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรที่ด่วนๆเหตุด่วนเหตุร้ายปุบปับฉับพลันนะครับฝันเห็นไฟครับฝันที่4ครับเรียกว่าฝันว่าไม่ใส่เสื้อผ้านะฮะฝันว่าแก้ผ้ากันเลยนะเดินทงเดินไปทั่วเลยนะฮะบางทีมันก็จะมีอารมณ์แบบนี้ก็มีเพราะว่า ให้รู้ครับว่าความฝันแบบนี้นะครับมันคือปัญหากำลังจะเกิดปัญหา กับคนในครอบครัวนะหรือปัญหาภายในครอบครัวก็ได้ครับอาจจะมีการปะทะอารมณ์ปะทะคารมเข้าใจไม่ตรงกันนะหรือบางทีอาจจะมีอารมณ์ใครขึ้นสักคนหนึ่งอีกคนหนึ่งปกติก็ใจเย็นแต่ก็คราวนี้ก็ไม่ยอมแล้วนะครับฉะนั้นก็เป็นสัญญาณบอกว่ากำลังจะมีปัญหาที่การปะทะอารมณ์หรือคารมในครอบครัวนะฮะเราก็ได้เตรียมความพร้อมไว้ก่อนเนาะถ้าเราฝันเห็นตัวเองนะฮะเดินแก้ผ้านะฮะไม่ว่าแค่ที่ใดก็ตามนะฮะให้รู้ว่าปัญหาในครอบครัวจะเกิดแล้วแหละนะฮะก็ต้องระมัดระวังกันนะครับแล้วก็ฝันข้อที่5ครับฝันเรื่องของการตกรถนะครับไปไม่ทันนะบางคนอาจจะ บอกว่าอะไรไงนะเรียกว่า เหมือนกับ กำลังจะขึ้นรถนะครับแล้ววิ่งวิ่งไม่ทันรถเมล์ไปแล้วหรือเรือหรือว่าเครื่องบินตกเครื่องบินก็เกี่ยวนะฮะก็แปลว่ากำลังจะมีปัญหานะฮะกันในครอบครัวนี่ก็ต้องบอกว่า คล้ายๆกันนะครับคือทะเลาะเบาะแว้งนะฮะหรือว่าคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายปัญหาเรื่องของการเงินหรือสภาพคล่องทางในครอบครัวกำลังจะตึงมากยิ่งขึ้นนะครับฉะนั้นก็เป็นความฝันที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะพอฝันเรื่องของการตกรถไปไม่ทันหรือว่าผิดนัดหรือว่าไปไม่ทันนัดนะครับนี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่คือปัญหาครอบครัวทางใดทางหนึ่งกำลังจะเกิดนะฮะความฝันสุดท้ายครับฝันว่าเขาเรียกฝันว่าทะเลาะกับคนในบ้านนะฮะเพราะว่าอันนี้ตรงๆเลยนะครับฝันว่าทะเลาะกับคนในบ้านนะครับแต่ว่าข้อดีของการฝันทะเลาะคนในบ้านนี่คือมันจะมีโชคลาภฟลุกๆด้วยนะครับจริงๆมันมีบางข้อที่แฝงมาด้วยนะฮะคือฝันว่าแก้ผ้าเนี่ยมันก็จะมีโชคลาภฟลุกๆด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าต้องร้ายอย่างเดียวมันก็จะมีสัญญาณบวกคือเรื่องของโชคฟลุกๆหรือค้าขายช่วงนั้นค้าขายดีอะไรประมาณนี้ด้วยนะฮะแต่ว่าปัญหาคนในครอบครัวก็ได้แปลว่า อาจจะทำงานเหนื่อยเยอะหนักนะครับก็ได้เงินมาแต่ว่าไม่มีเวลาให้คนในครอบครัวก็เลยทะเลาะกันก็ได้ครับแล้วก็ มาข้อสรุปข้อสุดท้ายครับฝันว่าทะเลาะกับคนในบ้านอาจจะเป็นคนพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายลูกหลานใครก็ได้นะฮะให้รู้ว่าอารมณ์นะครับอีกไม่นานมันจะมีการปะทุเรียกปะทุนะครับหรือว่าเกิดการปะทะนะนี่แหละมันจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ6ข้อนะฮะสรุปนะครับฝันว่าฟันหักฟันกรอบ2ฝันว่าหลงทางติดกับดักแล้วก็เรื่องของตกจากที่สูงครับ3ครับฝันว่าเห็นไฟหรือว่าไฟกำลังลุกโชนนะครับ4ฝันว่าไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะครับข้อ5ครับฝันว่าตกรถนะครับไปไม่ทันรถผิดนัด ตกเรือตกเครื่องบินอะไรนะฮะคือไปไม่ทันนะครับแล้วก็สุดท้ายฝันว่าทะเลาะกับคนในบ้านนะครับโอเคนะฮะ นี่คือความฝันที่เกี่ยวข้องกับบ้านกำลังจะมีปัญหาในบ้าน คนในบ้านกำลังเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือสภาพคล่องทางการเงินกำลังตึงๆนะครับโอเคฮะจบครับขอให้ถ้าใครที่มีคำถามอะไรถามมานะครับในใต้คอมเมนต์ข้างล่างได้ครับขอให้ฝันดีกันทุกท่านครับสวัสดีครับ